Dictation น้องฐิภานะคะห้า ลดสอง สาม เก้า ลดสี่ หก ตอบค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดถูกต้องค่ะ ต่อไปเจ็ด ห้า สอง แปด ทันไหม ต่อไปสอง สี่ ตอบค่ะ สองแปดถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปหนึ่ง สาม สอง หก สี่ หก ตอบค่ะ
สองสอง
สองสองถูกต้องค่ะ